สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกันวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของการผันอักษรสามมุมนะคะจุดประสงค์ในการเรียนรู้ข้อที่1คือเพื่อให้นักเรียนอ่านออกเสียงคําในบทเรียนได้ข้อที่2นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถผันคําอักษรสามมู่ได้นั่นเองค่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ ใบตองสอนผสมคำกับวันณยุกตสวัสดีครับน้องๆกลับมาพบกับพี่ใบตองและน้องเชาบาอีกแล้วนะครับสวัสดีค่ะพี่ใบตองสวัสดีค่ะน้องๆทางบ้านคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยแหมน้องเชาบาน้องๆก็ต้องคิดถึงแน่นอนวันนี้พี่ใบตองกลับมาพบกับน้องๆอีกครั้งก็มีเรื่องน่ารู้มาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาไทยของเราอเป็นเรื่องอะไรล่ะคะ ทบทวนทบทวนวรรณยุกต์ไทยมีทั้งหมด5เสียงสี่รูปคือสามัญเอกโทตร,ทรีจัตวาอักษรกลางกากาก้ากากาอักษรสูงหาห้าหา,หาอักษรต่ำชาชาชา้าอักษรกลางจะผันได้ครบทั้ง5เสียงคือสามัญเอก โทตรีจะตะัตวาอักษรสูงผ่านได้3มเสียงคือเอกโทจะตะัตวาอักษรต่ำผันได้3มเสียงคือสามัญโทตรีอักษรสูงและอักษรต่ำผ่านรูปวรรณยุกต์ได้เหมือนกันแต่ออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะถ้าน้องๆผันบ่อยๆก็จะแยกได้ว่าเสียงวรรณยุกต์เป็นอย่างไรก็เหมือนกับโน้ตดนตรีนั่นแหละค่ะอักษรกลางมี9ตัวก็คือ กอไก่จอจานดอชดาตอปตักดอเด็กตอเต่าบอใบไ,ไม้ปอปลาอ้ออ่างอักษรสูงมี11ตัวคือขอไข่ขอขวดชอชิงถอถุงถอฐานผอพึ่งฝอฝาสอสลาลาสอเลือสีสอเสือขอหีบอักษรต่ำมี24ตัวก็คือขอควาย พอคนพอละคังงองงูชอช้างซอโซชอกระเชอย่อหญิงทอมนโทพทอผู้เท่านอเนนพอทหารทอทงนอหนูพอพานฟอฟันพอสัมเภามอมา้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอลแวนลอจุลาและพอนุพู้ครับ ทบทวนกันบ่อยๆนะครับจะได้ไม่ลืม <Boy. S 1> ทดสอบทดสอบได้เวลาทดสอบกันแล้วนะครับน้องๆไปกันเลยภาพนี้ใส่วรนณยุอะไรครับปอปลาเป็นอักษรกลางผันได้กี่เสียงนะครับให้เวลาน้องๆคิดสักครู่นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สี่ห้หมดเวลาครับ เรามาผันเสียงไปพร้อมๆกันเลยปอโองอโปงโปงเอกโปงโปงโทโป้งโปงตรีโป้งโปงจัตวาโป๋งโปงโป้งโป้งโปงคำไหนครับถูกต้องครับคำว่าโปงเราต้องเติมไม้เอกนั่นเองครับภาพนี้เราต้องใส่วรณยุคอะไรคะเป็นภาพที่เราใช้อยู่อาศัยกันซะด้วยสิ บออนอบานบอใบไม้เป็นอักษรอะไรคะเป็นอักษรกลางนั่นเองคะ่ะดังนั้นข้อนี้เราจะใส่วรนยุคอะไรให้เวลาคิดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลาคะ่ะเรามาผ่านวรนยุคไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บออนบ้านบ้านเอกบานบ้านเทาบ้านบ้านตรีบ้านบ้านจัตวาบ้านบานบ้านบ้านบ้านข้อนี้เราเติมวรรณยุกต์โธนั่นเองค่ะมีใครตอบถูกบ้างเอ่ยบ้านหลังนี้เล็กจังเลยนะชบาคงเข้าไปอยู่ไม่ไหวอ่ะ ภาพแม่ไก่มีวรรณยุกต์หายไปสองตัวเราจะเติมตัวอะไรดีครับให้เวลาคิดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คำแรกมอแอแมมอมมาเป็นอักษรอะไรเอ่ยใช่ครับมอม้าเป็นอักษรต่ำน้องๆจำกันได้หรือเปล่าครับว่าผันยังไงมอแอแม่แม่ไม่เอกแม่แม่ไม่โทแม แม่แม่แม่อักษรต่ําผันได้สามเสียงนะครับดังนั้นเราจะใส่ไม่เอกลงไปจะได้คําว่าแม่ครับส่วนคํานี้ก็ไก่เป็นอักษรกลางเราจึงผันได้ครบทั้งห้าเสียงเลยเรามาผันกันครับก็ไอไก่ไก่ไม่เอกไก่ไก่ไม่โทไก่ไก่ไม่ตรีไก่ไก่ไม่จัตวาไก่ ไก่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 น้องๆครับเดาวกันออกแล้วใช่ไหมครับว่าตอบข้อไหนถูกต้องแล้วครับใส่วรรณยุกเอกนั่นเองข้อนี้อ่านว่าแม่ไก่เก่งกันมากเลยครับทุกคนข้อนี้เราจะใส่วรรณยุกต์อะไรดีคะก็ไก่เป็นอักษรกลางผันยังไงเอ่ยอ๋ออ่าก็เป็นอักษรกลางผันเหมือนกัน ให้เวลาน้องๆคิดนะคะว่าเราจะเติมวรรณยุกอะไรให้เวลาคิดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดปดเ้าสิบหมดเวลาค่ะเรามาผ่านวรรณยุกตามกันนะคะและดูซิว่าวรรณยุกอะไรถูกต้องที่สุดเก้าเก่าเกเก้า ใส่วรนณยุโทคำว่า e <Wow. S 1> อีตใส่วรรณยุตโทจะได้คําว่าเก้าอีน้องๆคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ยใครตอบถูกเก่งมากเลยนะคะภาพนี้เป็นภาพสิ่งของที่อยู่ใต้ตู้แล้วเราจะใช้วรนณยุตอะไรเติมที่คําว่าใต้ตู้ครับต้อเต่าเป็นอักษรอ,อะไรเอ่ยน้องๆจากันได้ไหมต้อเต่าเป็นอักษรกลางผันได้5้าเสียงพี่จะให้เวลาน้องๆคิดนะครับห ส3 4 5 6 7 8 9 10เรามาผันตามกันเลยนะครับไตไใต้ใต้ใต้ไตไตู้ต,ตูตู้ตู้ต,ต,ตูถูกต้องครับภาพนี้เราต้องเติมวรรณยุกโทรทั้งสองคำเลยคำนี้อ่านว่าใต้ตู้ครับผมข้อนี้ขอถามว่าเราควรใส่วรรณยุกต์ใด เป็นภาพของกุ้งแห้งน้องๆลองช่วยกันคิดสิคะว่าเราจะใส่วรรณยุกต์ใดข้อกอกไก่มีวรณยุก์โทและเอกข้อขอไข่มีวรณยุก์โทและโทข้อขอควายมีวรรณยุก์โทและตรีลองผันกันดูนะคะว่าจะตอบข้อไหนถูกต้องคะ่ะให้เวลาคิดสิบวินาทีหมดเวลาเลยคะ คำตอบข้อนี้คือข้อขอไข่ใส่ในโท้เพงสองคำเลยแหละค่ะภาพนี้เป็นภาพของอ่างน้ำครับน้องๆลองดูซิว่ามีวรรณยุกต์ใดหายไปข้อกอไก่วรรณยุกต์โทและเอกข้อขอไข่มีวรรณยุกต์เอกและเอกข้อคอควายมีวรรณยุกต์เอกและโทแล้วจะตอบข้อไหนครับน้องๆลองผันกันดูเลยครับให้เวลา10วินาทีหมดเวลาครับ ภาพนี้เราตอบข้อขอควายอ่างน้ําคําว่าอ่างเติมไม่เองอ่านว่าอ่างคําว่าน้าเติมไม่โทอ่านว่าน้ําคําเนี้ยอ่านว่าอ่างน้ํานะครับภาพนี้เป็นภาพของลูกข่างน้องๆต้องช่วยกันเติมวรรณยุกต์ที่หายไปหนึ่งตัวนะคะคําว่าขออางอข,างอขางยิงขาดวรรณยุกต์อะไรเอ่ย ขอไข่เป็นอักษรอะไรถ้าน้องๆจำได้ก็จะรู้ว่าจะใช้วรรณยุคอะไรนะคะตัวเลือกต้กไก่คือไม่เอกข้อไข่คือไม่โทและคอควายคือไม้ตรีตอบข้อไหนเอย่ยเฉลยใช้วนยุคเอกนั่นเองค่ะภาพนี้คือภาพของอะไรครับและน้องๆรู้ไหมครับว่าเราจะเติมวรรณยุกต์ใดลงไป มีวรรณยุกต์หายเป็นสองตัวน้องๆลองผันกันดูนะครับคําแรกมอสะละแอแม่ต้องใส่วรรณยุกต์ใดคําที่สองนอสะละอัมนำ้าต้องใส่วรรณยุกต์ใดคําเนี้จึงจะมีความหมายตรงตามภาพครับข้อกอไก่วรรณยุกต์เอกกับเอกข้อขอไข่วรรณยุกต์เอกกับโทพ้อคอควายวรรณยุกต์โทกับโทให้เวลาคิดนะครับหมดเวลาครับ เลยข้อนี้ตอบข้อขอไข่มอแอแม่แม่ไม่เอกแม่นออำน้ำน้ำไม่โทนน้ำคำนี้อ่านว่าแม่น้ำนั่นเองครับข้อนี้ขอถามว่าข้อใดเป็นอักษรกลางทั้งหมดก้ไก่กบเต่าปลาขอไข่ปลาหอยเสือ ผาควายนกคนลิงถ้าน้องๆจำได้ว่าอักษรกลางมีตัวอะไรบ้างเราก็จะรู้ว่าตอบข้อไหนนะคะอักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวคือกอไก่จอจานดอชดาต้อปะตะักดอเด็กต้อเต่าบอใบไม้ปอปลาออ่างตัวเลือกข้อไหนที่เป็นอักษรกลางทั้งหมดฉเฉลย ตอบข้อกอไก่ค่ะคำว่ากบเต่าปลาเป็นอกักษรกลางทั้งหมดเลยส่วนข้อนี้ถามว่าข้อใดเป็นอกักษรสูงทั้งหมดอกอไก่ทิ้งจกตุ๊กแกงูขอไข่ช้อนซ่อมจานขอควายขวดถาดผ้าน้องๆจำได้ไหมครับว่าอากักษรสูงมีตัวอะไรบ้างถ้าจำได้ก็จะง่ายมากเลยนะครับ อักษรสูงไม่ได้กันทั้งหมด11อ็ตัวก็คือขอไข่ขอขวดชอชิงหอถุงหอฐานหอพึ่งขอฝาสอสาราสอเลือดสีอเสือและหอหีบดังนั้นน้องๆลองคิดกันดูสิครับว่าข้อไหนมีอักษรสูงทั้งหมดติ๊กตอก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 เฉลยครับคําตอบก็คือข้อคอควายที่มีอักษรสูงทั้งหมดข้อนี้ถามว่า ข้อไหนเป็นอักษรต่ำทั้งหมดน้องๆช่วยกันนึกนะคะว่าอักษรต่ำมีตัวอะไรบ้างคะ่ะก็ไก่ชิงช้าม้าโยกว้าวข้อไข่กลองชิงไม้คอควายสมุดดินสอยางลบน้องๆดูสิค่ะว่าข้อไหนที่มีอักษรต่ำทุกตัวอักษรต่ำมีทั้งหมด24ตัวนะคะ ข้อควายขอคนขอระคังงองูชอช้างซอโซ่ชอเชอย่อหญิงทนังมนโททอพูดเท่านอนเนนทอทหารทอทงนอนหนูพอพานฟอฟันพอสำเภาย่อยักรอเรือรอลิงวอแหวนรอจุลาพอนกคู่น้องๆช่วยกันคิดดูสิคะ ว่าข้อไหนเป็นอักษรต่ำทั้งหมดจับเวลานะคะ10 9เก้าแปดเจดหหสสมสองหนึ่งหมดเวลาค่ะ,ฉะเฉลยข้อขก็ไก่ค่ะที่มีอักษรต่ำทั้งหมดช่อช้างมอมาย้อยยักษ์และวแหวนเป็นอักษรต่ำทั้งหมดเลยละคะ่ะส่วนข้อไข่ มีคำว่ากลองก็ไก่เป็นอักษรกลางช้อชิงเป็นอักษรสูงและมอม้าเป็นอักษรต่ำค่ะส่วนข้อคอควายสมุดสอเสือเป็นอักษรสูงบินสอดาวเด็ดเป็นอักษรกลางและยังลบยอยักษ์และลอลิงเป็นอักษรต่ำนะคะแบบทดสอบนี้ถ้านน้องๆคนไหนจำอักษรกลางสูงและต่ำ รวมถึงวรรณยุกต์ได้ก็จะสามารถตอบคำถามได้หมดเลยค่ะเอาละตอนนี้พี่ใบตองก็ได้อธิบายเรื่องวรรณยุกต์และอักษรกลางสูงต่ำในภาษาไทยไปครบแล้วหวังว่าน้องๆทางบ้านคงจะเข้าใจและก็จดจำกันได้นะครับวรรณยุกต์นั้นเมื่อผสมกับอักษรก็จะเกิดเสียงสูงต่ำาลายระดับกันไปเช่นกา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 บาบา บ้าบาบ้า,บาแบบนี้แหละครับแต่การผันวันณยุทางห้าเสียงทุกคำไม่ได้มีความหมายทุกคำหรอกนะครับเราจะเลือกเอาคำที่มีความหมายมาใช้เท่านั้นและน้องๆจะรู้ได้ยังไงละ่ะก็จากการฝึกฝนบ่อยๆนั่นเองครับถ้าน้องๆอ,อ่านซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆก็จะเริ่มเข้าใจกันเองแล้วค่ะแล้วก็ไม่ลืมสิ่งที่เรียนไปในวันนี้ชบาก็หวังว่าน้องๆจะกลับไปทบทวนเพิ่มเติม,ตมอีกนะคะ มาถึงตอนท้ายนี้พี่ใบตองก็จะให้น้องๆได้ฟังเพลงกันเต็มๆอีกสักรอบนี้ค่ะงั้นเรากลับมาพบกันใหม่คราวหน้าแต่จะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามกันให้ดีนะคะใช่ครับคราวหน้าเรากลับมาพบกันใหม่กับการเรียนแสนสนุกแบบนี้กับพี่ใบตองและน้องฉบากันอีกวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายค่ะค่ะดูคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวน ความรู้กันก่อนนะคะอ,อย่างที่เด็กๆทราบกันดีนะคะในเรื่องของวรณยุคไทยนะคะวรรณยุคไทยก็จะมีทั้งหมด5เสียงเด็กๆจำกันได้หรือเปล่าว่ามีเสียงอะไรบ้างคะก็มีเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวานั่นเองค่ะส่วนรูปวรรณยุคนะคะจะมีอยู่ด้วยกัน4ีรูปค่ะได้แก่รูป เอกรูปโทรรูปตีและรูปจัตาวานั่นเองค่ะทีนี้มาดูในส่วนของการผันอักษรสามหมู่นะคะเริ่มจากอักษรกลางค่ะอักษรกลางนะคะจะผันได้ทั้งหมด5เสียงเลยครบทุกเสียงเลยนะคะและที่สำคัญค่ะรูปและเสียงตรงกันด้วยนะคะอักษรกลาง จะมีพื้นเสียงอยู่ที่เสียงสามัญน,นะคะพื้นเสียงหมายถึงคําที่ไม่มีรูปวรรณยุกนะคะอยู่ที่เสียงสามัญน,นะคะกออากากาไม่เอกกากาไม่โทกากาไม่ตีกากาไม่จัตาวกา,กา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 ,การูปกับเสียงตรงกันเลยนะคะ ต่อไปดูที่อักษรสูงค่ะอักษรสูงจะผ่านได้3เสียงนะคะได้แก่เสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวาค่ะเสียงเอกรูปก็เป็นเอกนะคะเสียงโทร,รูปก็เป็นโทด้วยส่วนเสียงจัตวาค่ะ จะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะอักษรสูงพื้นเสียงจะอยู่ที่เสียงจัตาวาเวลาที่เราฝึกผันนะคะเราก็จะเริ่มผันจากคำที่เป็นพื้นเสียงก่อนนะคะหออาหาหาไม่เอกดหาหาไม่โทห้หาหาหา้หา ต่อไปมาดูอักษรต่ำค่ะอักษรต่ำก็จะผ่านได้สาเสียงนะคะได้แก่เสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรีค่ะเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะอักษรต่ำพื้นเสียงจะเป็นเสียงสามันนะคะส่วนเสียงโทค่ะเสียงโทรูปก็ไม่ใช่โทนะคะนักเรียนเสียงโทรูปต้องเป็น เอกค่ะส่วนเสียงตรีรูปเป็นโทนั่นเองค่ะเวลาเราผันนะคะทออาทาทาไม่เอกทา่าทาไม่โททาทาทา่ทาท้าที่คุณครูเคยบอกไว้นะคะว่าเวลาที่เราอ่านการผันอักษรต่ำนั้นนะคะ,ะเราจะต้องพุ่งเสียงตรงเสียงโทนะคะพุ่งเสียงให้พุ่งขึ้นไป เราจะไม่ทาถาท่า,านะคะเราต้องทาท่าถา,ถา,ถาเสียงมันจะพุ่งขึ้นไปนะคะอ่ต่อไปนะต่อไปนะคะ,ะ,คะเดี๋ยวให้นักเรียนทําแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่เจดและหน้าที่8ค่ะหน้าที่7จะเป็นการอ่านคําที่ผันเสียงวรรณยุกต์ในวงเล็บแล้วเลือกคํามาเติมลงในช่องว่างนะคะเขาก็จะมีคํา ในวงเล็บมาให้นักเรียนก็จะต้องผันเสียงนะคะแล้วก็เลือกคำมาเติมในช่องว่างให้ได้ใจความนะคะส่วนหน้าที่8เขาบอกว่าเขียนคำลงตามช่องวรรณยุกต์แล้วอ่านผันวรรณยุกต์ค่ะนักเรียนวิธีทำนะคะในแต่ละคำเนี่ยนักเรียนก็ต้องดูที่พยัญยชนะต้นก่อนว่ามันเป็นอักษรสูงกลางหรือต่ำนะคะและนักเรียนก็จะค่อย เขียนผันไปได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมส่งงานมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ